สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาสุบอนพี่น้องจ๋า เมนูทำบุญวันนี้นะคะ มีอะไรนะคะ มีซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือค่ะเพราะหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ อันนั้นแบ่งไว้ให้พ่อใหญ่ค่ะ แล้วก็มี ข้าวของเราค่ะ วันนี้เมนูบ้านๆเมนูลาวๆเลยค่ะ หมกปลานิลนะคะ เอาไปวัดค่ะ เอาไปทำบุญร่วมไปทำบุญนะคะ วันนี้ แพรวานำเสนอเมนูลาวๆเลยค่ะ ซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือค่ะ มีข้าวสวยแล้วก็มีหมกปลาค่ะ หมกปลานิลนะคะ หมกลาวๆเลยค่ะหมกใส่ผักชีลาวด้วยค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้มานำเสนอไอ้เมนูไปวัดเนาะค่ะเนาะ แบบลาวๆแบบง่ายๆบ้านๆเลยค่ะลาวๆเลยค่ะ ซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือใหญ่ค่ะมะเขือค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ มีข้าวมีซุปมะเขือแล้วก็มีหมกปลานะคะ นี่เลยค่ะ เมนูของเรานะคะ เมนูไปวัดวันนี้ค่ะ ทำบุญที่ศาลากันนะคะ เมนูบ้านๆลาวๆเลยจ้า มีซุปมะเขือใหญ่ค่ะ ซุปมะเขือแล้วก็มีข้าวเหนียวมีข้าวค่ะ ซุปมะเขือแล้วก็ข้าวซุปมะเขือค่ะ ข้าวค่ะ หมกปลานิลค่ะ แบบลาวๆนะคะแพรวาทำเองนะคะ เหลืออีกสามหมกค่ะแพรวาปิดไว้ก่อนค่ะ หมกใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะ เมนูไปวัดนะคะ อร่อยอร่อยพี่น้องจ๋า ซุปมะเขือค่ะ น้ำพริกมะเขือนั่นแหละค่ะ แนวกินลาวๆด้วยค่ะ มันเมนูลาวๆด้วยค่ะ ตั้งใจเฮ็ดจ้ะพี่น้องตื่นแต่ตี 4ตื่นแต่ตี 3ค่ะ ณตอนนี้ ตี 5เลยค่ะ ตั้งใจวันนี้ตั้งใจจะทำไปค่ะ พระที่แล้วตั้งใจเป็นไข้ค่ะพี่น้องจ๋า เลยบ่ได้เฮ็ด มาเซ็ตอันน้ำพริกกะปิ พระที่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดค่ะ เป็นไข้ เป็นไข้ทับฤดูค่ะ ไม่ได้ทำให้ดู ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนทำนะคะ คือสำเร็จแล้วละค่ะ เดี๋ยวแพรวาจะไปใส่บาตรก่อนค่ะ ใส่บาตรเจ้าที่เจ้าทาง แพรวาจะทำทุกครั้งนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง แม่เจ้าธรณีที่ปกปักรักษาเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ มีแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ ไปกันเลย Let's go นี่ค่ะ แหม แมวเต็มเปี้ยเลยนี่ ห้าหกตัวเลย หกตัว ห้าตัว ไว้ถึงกำแพงเลยค่ะ ให้พระเจ้าธรณีเทวบุตรเทวดาปกปักรักษาร่างกาย ขอจงมารับ วันนี้แพรวาเอาข้าวมาใส่บาตรให้เจ้าที่เจ้าทางพระเจ้าธรณี ปกปักรักษา เทวบุตรเทวดา ที่ปกปักรักษา วันนี้ลูกได้เอาข้าวมาถวาย ข้าวกับน้ำพริก รักษา เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาแม่เจ้าธรณี ที่ได้ดูแลร่างกายของลูก วันนี้ลูกมาทำบุญนะ สาธุ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า ขึ้นบ้านดีกว่า อาบน้ำดีกว่า น้ำไปวัดดีกว่าค่ะ เตรียมของใส่ตะกร้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตะกร้านี่เลย นี่หม้อข้าวของเรานะคะ นี่หม้อข้าว ลงไปค่ะ นี่ค่ะ มีหมกค่ะ วางนี่ก่อนแล้วกัน อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋า โมทนาสาธุด้วยกันจ้า แพรวาก็สิอาบน้ำนะคะพี่น้องจ๋า ได้เตรียมไปแล้วค่ะเนาะ ได้ไปเบิ่งกันตอนเอาของใส่ถ้วยอยู่ศาลาเนาะค่ะนะ แป๊บนึงนะคะ โมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ วันนี้แพรวาไปทำบุญค่ะ วันพระค่ะ ที่ศาลานะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันจ้า น้ำอยู่ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวไปเอาข้างล่างนะคะ อันนี้เงินก่อน เงินกับข้าวกับข้าวเนาะ แล้วแพรวาต้องไปหาผักอีกแล้วค่ะ กินกับน้ำพริกแล้วค่ะเนาะ มีน้ำพริกมันก็ต้องมีผักค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิเข้ากันจ้ะ เดี๋ยวไปดูตอนแพรวาตักใส่ชามเรียบร้อยอยู่ที่ศาลาหมู่บ้านนะคะ ทำบุญที่ศาลาหมู่บ้านจ้า วันพระค่ะ ครับ บ่ได้พี่น้องจ้า ได้ขนมค่ะ ได้ธัญพืชค่ะ ก็คือมีฟักทอง มีถั่วแดง แล้วก็มีเผือก แล้วก็มีกล้วยค่ะ กลับมากินบ้านนะคะ ไม่ได้ถ่ายค่ะ ลืมถ่ายเลยค่ะ แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็วิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ